ฮัลโหล สวัสดีครับท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีและน้องๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ผม MAXEMAS ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ของเรากันอีกครั้งกับเกม Minecraft ผจญภัยตามล่าสมบัติ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube Channel ของเรากับผม MAXEMAS นะครับเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft อีกเช่นเคยกับ Minecraft ผจญภัยตามล่าสมบัตินะครับบ้านใหม่ของเราตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าอยู่แล้วด้วยนะครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาบุกตะลุยหาสมบัติอีกเช่นเคยวันนี้มาดูกันว่าเราจะพาทุกท่านไปตะลุยนะครับตรงไหนบ้างยังไม่บอกนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆบ้านกับบ้านใหม่ของเราก่อนนะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างขอบอกไว้ก่อนมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะนะครับด้านนอกสิ่งที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับยังไม่บอกเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับนี่คือบรรยากาศด้านนอกนะครับเดี๋ยวพามาสำรวจนี่คือบรรยากาศด้านนอกล่าสุดนะครับกับคลิปล่าสุดของเราวันนี้นะครับนี่คือแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะครับขอจัดหน่อยละกันนะฮะนี่เลยบรรยากาศยามค่ำคืนบ้านใหม่ของเรานะครับอัปเดตล่าสุดนะครับมีสระว่ายน้ำติดริมทะเลด้วยนะครับขอบอกไว้ก่อนด้านนี้เป็นบ้านหลังเก่านะครับที่เรายังไม่ได้รื้อถอนจัดไปบ้านใหม่นะครับเข้ามายุ่งอะไรกับบ้านใหม่ของเรานะครับนี่คือบรรยากาศนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับฟาร์มเก็บเวลกันแล้วกันนะครับวันนี้อยู่ด้านนอกจัดไปเลยคืนนี้ขอจัดสักคืนหนึ่งนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแวบแวบแวบนะครับแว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 บขอหนึ่งดอกนะครับจัดให้โอ้โหมันยิงแรงไม่โดนเว้ยนี่ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอนี่ไงเล่านี่ไงเล่าโดนแล้วโดนเข้าให้นะครับมาทำไมมาทำไมนี่คือบ้านของเรานะครับคืนนี้นะครับเก็บเวลอีกสักนิดนึงนะครับมาดูวันนี้เราจะได้เวลเยอะขนาดไหนนะครับตอนนี้มีอยู่32นะวันนี้คืนนี้นะครับลองดูสินะครับว่าเราจะเก็บเวลได้เยอะขนาดไหนนะครับจัดมาเท่าไหร่ไม่กลัวไม่กลัวบอกไว้ก่อนยิงให้ไส้แตกเลยนะครับวันนี้จัดให้ไส้แตกเลยนะครับด้านนู้นยืนทำไมพวกยืนทำไมโอ้โหมันโดนมันโดนยืนทำไมยืนรอเราทำไมนะครับซัดเลยบอกไว้ก่อนเลยนี่ของจริงนี่ยิงกระจายนะครับไส้ทะลักเลยยืนทำไม บรรยากาศตอนนี้ครับกำลังพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับช่วงนี้ เป็นเวลาช่วงเช้า นะครับนี่คือบรรยากาศหน้าบ้านของเรานะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับนี่นะครับ นี่คือภัตตาคารหลังใหม่นะครับเปิดรอต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับมาใช้บริการ เราจะเปิดบริการเร็วนี้นะครับ ภัตตาคารลอยฟ้านะฮะนี่คือภัตตาคารลอยฟ้า หลังใหญ่เริ่มเทิ่มนะครับ ตกแต่งภายในเรียบร้อยสวยงาม โต๊ะทานอาหารติดทะเล วิวอย่างนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะครับ บอกไว้ก่อนรีบมาจองด่วนเลยนะฮะ ทานอาหารนะครับ สไตล์อิตาลีแน่กับเชฟระดับโลกนะครับจะมีอยู่ที่นี่ทีเดียวนะครับกับพี่ไมค์คราฟของเรากับ ไมน์คราฟผจญภัยตามล่าสมบัตินะครับ เดี๋ยวนะครับจะพาไปดูว่าบรรยากาศภายในเป็นยังไงนะฮะ นี่คือทางเข้าด้านนี้นะครับ ตกแต่งภายในด้วยสีฟ้านะครับ เฟอร์นิเจอร์เป็นไม้โอ๊กสีขาว มีลิฟต์ด้านนี้บริการ VIP นะครับ สำหรับแขก VIP นะครับด้านนี้ ฟับนี่เลยนะครับ มีลิฟต์ส่วนตัวนะครับกระจก ลิฟต์กระจกนะครับ มองเห็นวิวด้านนอกอย่างอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียว หลังจากที่เราเก็บเวลโอ้โหเก็บเวลไม่ได้อะไรเลยนะครับ32เท่าเดิมนะครับโอ้โหไม่บวกเลย เวลไม่เพิ่มไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราคืนนี้เราจัดต่อนะครับ นี่นะครับ นี่มาถึงแล้วครับเปิดนะครับนี่คือด้านบนนะครับนี่ มุมด้านบนบรรยากาศด้านบนชิวๆเลยนะครับอันนี้สำหรับ ทางขึ้นของแขกไม่ใช่แขก VIP นะครับเราจะให้ใช้บริการด้าน บันไดขึ้นนะครับธรรมดานะครับถ้าเป็นแขก VIP เราจะใช้ลิฟต์นะครับ นี่เลยบรรยากาศบ้านของเรานะครับมุมสูงสุดนะฮะ จุดชมวิวของเรา บนภัตตาคารลอยฟ้านะครับ นี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับต้องรีบจองมาใช้บริการด่วนเลยนะครับนี่ ที่นั่งนะครับสบายนะฮะ จัดเป็นสัดเป็นส่วนนะครับรับรองแขกได้นะครับทุกระดับประทับใจนะครับโอเคนะครับ ก็พามาชมพร้อมปากหอมคอนะเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันแล้วกัน ออกมาแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศอัปเดตล่าสุด อัปเดตล่าสุดบ้านหลังใหม่ของเรานะครับ จัดไปเลยนะครับ ครับเปลี่ยนชุดเกราะชุดใหม่แล้วกันนะครับคราวนี้นะครับ เราได้เพชรมานะครับหลายก้อนแล้วถึงเวลาที่เราจะต้อง ครับชุดเกราะเพชรนะครับ ครับชุดเกราะเพชรกันแล้วกันนะครับวันนี้ มานะครับไหนๆก็ได้เพชรมาเยอะแล้วนะครับมาใช้มันสักหน่อยนะครับวันนี้ จัดไปแล้วกันนะครับ ฟอบนี่ เรามีอยู่54เม็ดนะครับวันนี้จะใช้งานนี้ เราจะเปลี่ยนชุดใหม่นะครับมีดดาบด้วย พั่วยังนะครับอันนี้ มีแล้วนะครับ กางเกง เสื้อ ครบหรือยัง โอเคครบแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับเรา ขออนุญาตเปลี่ยนชุดเกราะนะ ใส่ชุดเกราะเพชรบ้างนะครับเพราะว่า ชุด iron เราก็ใช้มานานแล้วนะครับสมควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับในที่สุดนะครับเราก็ได้มีโอกาสใส่ชุดเกราะ diamond สักทีนะครับหลังจากที่เราหา diamond มาได้ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับยังไม่มีโอกาสได้ใส่นะครับวันนี้ก็ถือโอกาส ครับ ชุดเกราะทั้งชุดพร้อมมีดดาบนะครับ วันนี้นะครับคืนนี้เราจะพาทุกท่านนะครับตะลุยนะครับอัพเวลกันวันนี้ลองดูซิว่าจะได้เวลมาเยอะขนาดไหนนะครับล่าสุดตอนนี้เรามีอยู่แค่32คืนนี้เราจะได้ขนาดไหนถือโอกาสนะครับทดลองชุดเกราะ iron ชุดใหม่ชุดแรกของเราในตัวด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ รอให้พระอาทิตย์ตกดินเราจะพาทุกท่านตะลุยนะครับเพิ่มเวลหาเวลกันคืนนี้ จะได้ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน นี่คือบรรยากาศช่วงเวลาตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศชิวๆนะครับติดทะเลกับบ้านใหม่ หลังใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับของเรา อนาคตนะครับจะขยายให้อลังการมากกว่านี้นะครับมานะครับตอนนี้ ถึงเวลานะครับในการ ตำล่าหาเวลวันนี้ดูซิว่าจะได้ เพิ่มมาเยอะขนาดไหนจะมี ซอมบี้เกิด เยอะขนาดไหนนะครับ นี้ก็รออย่างเดียวเลยนะครับ ปกตินะครับไม่น่าจะช้าขนาดนี้นะฮะมันน่าจะมาแล้วนะครับนะฮะ มาแล้วมาแล้วจัดนี่เลย creeper นะครับไม่ได้ผลนะครับไม่ drop อะไรเลยโอ้ยเสียดายนะครับ ไหนไหนอยู่ไหนบ้างนะครับ นั่นนี้แวบๆ creeper เยอะเลยนะครับด้านนี้ นี่ โอ้ยไม่ drop อะไรเลยนะครับ เราไปด้านโน้นดีกว่านะครับน่าจะเกิดเยอะกว่านะครับโอ้โห นู่นเลยนะครับ หมุนแวบๆนะครับน่าจะเป็น อ๋อนี่ครับแมงมุมนะครับไม่มีอะไรนะครับ จัดไปนี่โหลดวิ่งนะครับวิ่งช้านะครับโอ้โหโดนมันนะครับโดนมันกัดเลย นี่จะได้ Ender Pearl Enderman ตีแรงเว้ย ไม่กลัวโอ้ไม่ drop เว้ย drop หน่อยดิ โอ้ ไม่ยอม drop นะครับ Ender Pearl ไม่ drop เลยนะครับจริงๆด้วยนะครับ โอ้โหเสียดายนะครับ กว่าจะเจอแต่ละตัวนะครับ ไม่เป็นไรนะครับไว้คราวหน้าแล้วกันนะฮะ มาต่อแล้วกันต่อ เก็บเวลเก็บเวล โอ้โหเวลไม่กระดิกเลยนะครับพี่น้อง อุ้ย โดนน้ำทิ่มนะครับ เมื่อกี้ creeper เดินมานะครับไปไหนแล้ว หลบแป๊บหนึ่งครับมาเจ้าสิไปใส่นี่ จัดให้หนึ่งดอกโอ้โห โอ้โหเยอะเลยนะครับมุมนี้ จัดก่อนเลย ไม่แม่นเหมือนมันเว้ยไม่แม่นเหมือนมันเว้ย ไม่แม่นเหมือนมันเลย drop สักทีเถอะโอ้โห เวลไม่เพิ่มเลยนะครับ จะได้เยอะไหมเนี่ยวันนี้ ไปไหนหมดวะเนี่ยวะ ไม่ค่อยมีเกิดเลยนะครับ เราวิ่งหามันนะเนี่ย ไม่โดนเว้ย ได้ผลนะครับได้ผล ทำล่าหาเวลนะครับคืนนี้ไม่หลับไม่นอนแน่นอนบอกไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เพียบเลยนะครับ ให้สองมาเลย เข้าแถวมาเลยนะครับ ต้องการเวลด่วนต้องการเวลด่วน นี่ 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 ปักหลักนะครับ มาด้านนี้ด้านนี้ จัด โอ้ย damage ไม่ค่อยแรงนะครับ ขอกินแป๊บนะครับขอเพิ่มอาหารแป๊บโอ้โห Ender Pearl Ender Pearl Ender Pearl Enderman นะครับ Enderman มันไม่อยู่ในจุดที่เรา นะครับได้เปรียบเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยมันไปนะครับ ปล่อยมันไปนะครับ ผมจะล่อฟับ วิ่งไม่ออกเลยนะครับพี่น้องครับ สาล่อมันได้แล้วนะครับ มา ลอดมาด้านนี้นะครับ แดนประหารแดนประหาร แดนประหารเพื่อน นายมาผิดที่แล้วนายมาผิดที่แล้ว นายมาผิดที่แล้ว โหนี่ก็ยิงเหลือเกิน ยิงเหลือเกิน ชุดทองเหรอ ชุดทองจะสู้ชุดเพชรเหรอบอกไว้ก่อนนาย ไม่ drop เลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โหเสียของนะครับ เรากะว่าจะได้ Ender Pearl ไม่ drop เลยนะครับไม่ได้สักก้อนเลยวันนี้นะครับ Ender Pearl จัดก่อนโอ้ยมันยิงแรงไว้ ไม่โดนไว้แม่นแม่นหน่อยดิ แม่นหน่อยดิ แหม เต็มตีนเลยนะครับดอกนี้ เดินมาทีไรก็โดนนะครับ นั่นนี้ มี skeleton อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ไกลจังเว้ยมาลงมาลงมา โอ้โหอยู่ด้านบนเลยเชียวนะครับ เก็บเวลนะครับตอนนี้เวล33นะครับ เพิ่มมานิดเดียวเองนะครับอุ้ย ฟับแล้วก็วิ่งนะครับ วิ่งเลยวิ่งเลยเชียววิ่งเลย อุ้ยอุ้ยโดนมาแล้วอุ้ยเราจะ รอดไหมเนี่ย เกิดเยอะเว้ย เกิดเยอะเกิดเยอะ ขอกินก่อน ขอกินก่อนขอกินก่อน นี่ โดนลุมโดนลุม โดนลุม โดนลุม โดนลุมโดนลุม นี้โอ้ดอกขอบคุณมากครับพี่น้องครับมานั่นนี้เลยเพื่อนมา อุ้ยเกือบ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  โอ้โห โดนเลยนะครับพี่น้องครับ ตายเลยนะครับ <laughs> โอ้โห ครับหลังจากเมื่อคืนนะครับพาทุกท่านออกตะลุยนะครับเก็บเวลผลปรากฏว่า เวลหายซะงั้นเพราะว่าตายนะครับเมื่อคืนตายแอ่งแมงเลยเสียดายมากๆเลยนะครับเวลอุตส่าห์ได้มาตั้ง32หายไปในพริบตาเลยนะครับดีนะครับที่เก็บ ชุดเกราะ iron นะครับแล้วก็ชุดเกราะเพชรผู้พินนะครับ ดีนะครับที่เก็บชุดเกราะเพชรไว้ได้นะครับไม่หายนะครับถ้างั้นผมโอ้เสียดายมากๆเลยนะครับอุตส่าห์ นะครับครับชุดเกราะเพชรชุดเกราะใหม่ทั้งชุดเลยนะครับพร้อมด้วยดาบนะครับกลายเป็นว่า ผลปรากฏว่า เก็บเวลไม่ได้เลยหายเกลี้ยงสำหรับวันนี้ไม่ไหวแล้วนะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้เรามาถึงช่วงนาทีสุดท้ายกันแล้วนะครับก่อนที่เราจะจากลากันไปตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาจนตลอดขอฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์และโปรดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมผม MAXEMAS ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่อีกครั้งในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ